สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ดิฉันนะคะก็เปิดช่องใหม่นะคะก็คือช่อง Facebook ตายายพาเที่ยวนะคะ วันนี้ก็เลยปฐมฤกษ์เลยนะคะก็เลยเอา พามาเที่ยวที่หนองคายค่ะ ได้ยินข่าวว่าที่หลังโรงเรียนประปทุมเทพนะคะ เข้าไปประมาณสี่กิโลก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวนะคะแห่งหนึ่งว่าเป็นที่ที่สวยงามค่ะก็เลยมาเพื่อที่จะนำผู้ชมนะคะผู้ที่ยังไม่เคยมานะคะได้มาดูว่าสวยงามอย่างที่ เป็นเสียงล่ำลือหรือเปล่านะคะอีกสักหน่อยเราก็จะถึงแล้วค่ะตรงนี้ก็คือหนองสองห้องแล้วนะคะเดี๋ยวอีกสักหน่อยก็จะถึงหนองคายค่ะ ถึงแล้วค่ะ The Forest นะคะ อ่ามันเป็นไอน้ำนะคะมันเป็นไอน้ำ ทำให้การเดินให้ระวังนะคะ ดิฉันก็เลยใส่ผ้าใบนะคะ เพื่อความสะดวกในการเดิน บรรยากาศ ร่มรื่น เห็นไหมคะ สวยงามมากค่ะ สวยงามมากก็ขนาดระดับทางเข้าเลยนะคะเนี่ยตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ทางเข้าเลย สวยงามสวยงามโอ้โห ดูสิคะท่านผู้ชม เขาเจาะ อ่าไม่ใช่เจาะนะคะเขามีสายยางนะคะแล้วก็เขาก็ปล่อยให้ ละอองน้ำมันออกมา จากจากท่อนะคะจากท่อน้ำนี่แหละค่ะ ตอนตอนแรกเราก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะ มันควันอะไรหมอกอะไรแต่ในที่สุดแล้วเราก็อ๋อ มันเป็นละอองน้ำค่ะละอองน้ำอยู่ข้างบนนะคะดูสิคะตากล้องคะตากล้องเอาขึ้นข้างบนให้ท่านผู้ชมดูสิคะเนี่ยเขาก็มี มีอ่า
อองละอองน้ำออกมา
ละอองน้ำพุ่ง ออกมา โอ้โหสวยสวยค่ะ สวยมากค่ะสวยมาก แล้วก็ตรงนี้จุดจุดไฮไลท์มาดูมาดูค่ะท่านผู้ชมคะมาดูตรงนี้ค่ะ มาดูนี่ค่ะเห็นไหมคะน้ำพุเขาก็มีละออง อ่า อ่าท่านผู้ชมคะอาหารก็มาแล้วนะคะที่เราสั่งไปเมื่อกี้นี้ก็คือนี่ค่ะคืออ่า สเต็กอ่าแซลมอนสเต็กนะคะแซลมอนสเต็กของคุณพ่อค่ะคุณพ่อชอบ ชอบ แซลมอนแล้วก็เขาทำเป็นสเต็กนะคะแล้วเขาก็จะมีอ่าและนี่ของคุณยายค่ะก็คือ อ่าสปาเกตตี้โบโนโบนาร่านะคะ ก็กินกับกาแฟอเมริกาโน่ร้อนนะคะแล้วก็จะตบท้ายด้วย ชีสเค้กเลมอนแล้วก็ ส้มนะคะเค้กส้มค่ะ ก็วันนี้นะคะก็เป็นครั้งแรกที่เราได้เดินทางมาเยี่ยมชมแล้วก็เราก็จะเห็นบรรยากาศที่สวยงามนะคะเราก็จะคงจะอร่อยนะคะที่ที่รับประทาน กับ บรรยากาศที่สวยงามอย่างนี้ค่ะสวยงามค่ะเชิญค่ะท่านผู้ชมคะมาทานด้วยกัน ทานด้วยกันนะคะทานด้วยกันค่ะ อืม จะอร่อยไหมนะ อืม อร่อยมากค่ะ ขนาดหน้าห้องน้ำนะคะนี่ ก็คือมีบรรยากาศที่ดีมีน้ำตก จาก เพดานลงมานะคะ ค่ะแล้วก็มีปลา อย่างสวยงามแล้วก็ห้องน้ำสะอาดสะอ้านมากค่ะให้คะแนน แปดเก้าเลยค่ะ แปดคะแนนเก้าคะแนนเลยคะแนนเต็มสิบนะคะเออเราก็จะให้คะแนนนี้คือมีตาค่ะเป็นอย่าง ค่ะแล้วก็คือที่ฟอเรสต์นี้นะคะเขาจะมีหมอกควัน หมอกควันให้ตลอดคือ ทุกพื้นที่เลยค่ะ มันเลยสร้างบรรยากาศ สร้างบรรยากาศสร้างความ ชุ่มฉ่ำพอ ชุ่มฉ่ำให้กับพื้นที่ นะคะคนก็รู้สึกว่าจะชื่นชอบชื่นชอบกับบรรยากาศที่นี้นะคะนี่คือกระบอกหินเม็ดใต้นะคะใหญ่โตมากค่ะและนี่คือสิ่งที่ดิฉัน คิดว่าดิฉันมีความใฝ่ฝัน ว่าดิฉันอยากจะลองนั่ง อ่าเป็นความท้าทายมากค่ะ มากมากนะคะเดี๋ยวนะคะ ท้าทายมากค่ะดิฉันไม่เคยนั่ง ท้าทายมากค่ะ ท้าทายมาก ดอกใหญ่ๆเลย นะคะอู้ดอกไม้สีสวยค่ะสีสวยมาก น้ำก็กระเด็นมาถึงเราด้วยนะนี่ นะโอ้ดีมากเลยค่ะดีมากเลยค่ะดีมากเลยค่ะ ชื่นชมมากค่ะดิฉันชื่นชมดิฉันให้คะแนนเต็มสิบเลยค่ะ ให้ คะแนนเต็มสิบเลยสวยงามมาก สวยงามจริงๆ สวยงามค่ะ ดอกบัวนี่มีหลายสี ตอนนี้นางแบบกำลังเดิน นางแบบ ก็ดีใจที่ตัวเองได้มีโอกาสได้มา สถานที่ที่น่าชมอย่างนี้นะคะ ดีใจมากค่ะ แล้วก็เป็นจุดที่ ที่มีให้เราถ่ายภาพหลายจุดนะคะ ตรงบริเวณนี้ก็สวยงามค่ะ เพราะว่ามีดอกบัว ใบบัวสีต่างๆนะคะ มีใบบัวพลาสติก เป็นคอนกรีตนะคะ แต่แรงไม่ง่ายนะคะ มันเป็นเหล็ก ลวดเหล็ก
คนไอน้ำ
นะคะ แล้วก็มีนกกระจอกขาตะกั่ว นกกระจอกขาตะกั่วนะคะ ก็เข้านี่ชิงช้านะคะนี่ ชิงช้าชิงช้าลูกหัวใจดิฉันเป็นคนชอบชิงช้า อ่าลูกสาวชอบซื้อรองเท้าให้นะคะ ดิฉันก็จะไกวเป ก็จะ อ่า ก็มีความสุข